สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pony+ Channel วันนี้ผมโพนี่กลับมาอยู่เซิร์ฟเวอร์ หกสี่เจ็ด ของเกม Dynasty Hero สามก๊กนะครับ อ่ะ วันนี้มันจะมีเมนูใหม่ครับ ตอนที่ผมเลเวล แปดสิบ นะ ก็คือเมนูที่ชื่อว่าเทพยุทธ กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วอะครับ อันนี้เขาจะให้ตีหลอมเนาะ ตรงนี้ครับ มันจะมีให้เลือกหินอยู่สามสีก็คือ สีแดง สีฟ้า และสีเขียวนะครับ ซึ่งการผสมเนี่ยครับ มันผสมแล้วจะได้อะไรตัวอย่างนะครับ ผมเลือกผสม ถ้าผมเลือกผสมสีแดงนะ ครับ หลังจากนั้นก็กดหินนำโชคนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จอะครับ คราวนี้มันจะได้ตัวนี้ครับ กระบี่ชี้ฟ้า สีแดงนะครับ เรากดสีแดงสามก้อน จะได้กระบี่ชี้ฟ้า ถ้าเราเมื่อกี้ทางเกมเราเพิ่งล้างหลอมครั้งแรกนะครับ เขาให้ใช้ตัวหินนำโชค ซึ่งหินนำโชคเนี่ยครับ ก็คือทุกหนึ่งชิ้นเนี่ยอัตราตีหลอมเทพยุทธเนี่ย โอกาสจะได้โอกาสสีแดงเนี่ย ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดเป็นสีส้มเนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่กรณีที่มีการตีครั้งแรกอะครับ มันจะได้เทพยุทธสีส้มแน่ๆหนึ่งชิ้นครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมเลือกหินแดงอยู่สามก้อนนะครับ ก็จะออกมาเป็นกระบี่ชี้ฟ้า เรากดสิ้นสุดทันทีเลยครับ นี่ครับ ก็จะได้กระบี่ชี้ฟ้ามา ซึ่งเอ่อตัวนี้นะครับ ที่ผมจะให้ดูก็คือเทพยุทธเนี่ยครับ มันจะแบ่งออกเป็นสองสีก็คือ ถ้าสีส้มก็จะมีหินอุดฟ้า ถุงจักรวาล และกระบี่ชี้ฟ้านะครับ สีแดงจะมีอยู่สี่อันก็คือ หนึ่งก็คือตาผนึกสวรรค์ ธนูยิงตะวัน สมุดจิวโจ และร่มอนันต์นะครับ แต่ละอันเนี่ยมันมี skill ที่สามารถใช้อะไรได้บ้างครับ เรามาดูเริ่มแรกที่เทพยุทธสีส้มนะครับ เทพยุทธสีส้มก็คืออันแรกคือกระบี่ชี้ฟ้านะ กระบี่ชี้ฟ้าเนี่ย skill ก็คือสร้าง damage กายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตัวเอก ใส่ศัตรูทั้งหมดพร้อมทั้งมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดโทสะของเป้าหมายหนึ่งแต้ม อันเนี้ยหมายความว่ามันจะสร้าง damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตัวเอกเนี่ย มันแค่ตัวเอกตัวหลักของเรานะ มันไม่ได้รวมขุนพลทุกตัว ดังนั้นยิ่งขุนพลตัวหลักเรา damage สูงก็จะใส่สร้าง damage ให้กับศัตรูโดยใช้เทพยุทธกระบี่ชี้ฟ้าเนี่ย ก็จะแรงขึ้นครับ อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของตัวเอกนะ และการออก skill อะครับ มันจะออก skill ได้ก็ต่อเมื่อมีการปล่อยเมื่อพลัง skill ของกระบี่ชี้ฟ้าถึงหกนะ โดยเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นศูนย์ โดยพลัง skill มาได้อย่างไร มาได้ก็ต่อเมื่อนี่ครับ ทุกครั้งที่ขุนพลฝ่ายศัตรูปล่อย skill ที่ไม่ใช่ skill ไล่โจมตี ค่าพลังทักษะจะบวกหนึ่งนะ แล้วก็บวกเนี่ยประมาณหก turn หกรอบนะ อาจจะไม่ถึงหก turn ครับ ก็คือนับไปขุนพลศัตรูปล่อย skill ที่ไม่ใช่ไล่โจมตีหนึ่งครั้ง เราได้ทักษะกระบี่ชี้ฟ้าบวกหนึ่ง สะสมให้ครบหก หกแต้มครับ ตัวเอกก็จะปล่อย skill ไอตัวกระบี่ชี้ฟ้าได้ครับ ต่อมาครับ เทพยุทธสีส้มอันที่สองครับ ถุงจักรวาล ถุงจักรวาลเนี่ย skill ของมันก็คือขุนพลฝ่ายตนเองทุกคนที่มีทักษะที่มีโทสะต่ำกว่าสี่แต้ม จะได้รับการฟื้นฟูโทสะจนถึงสี่แต้ม สามารถใช้งานได้ turn กลุ่มกลุ่มละหนึ่งครั้งนะ ก็คือถ้าขุนพลฝั่งเราอะตัวไหนที่มีโทสะไม่ถึงสี่แต้มอะครับ ก็จะฟื้นฟูให้ให้โทสะถึงสี่แต้มเพื่อจะได้ออก skill ได้ครับ แล้วก็ใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้งนะ โดยการปล่อย skill ตัวเทพยุทธถุงจักรวาลเนี่ยครับ จะต้องสะสมให้ได้ถึงหกแต้มนะครับ การได้รับตัวพลังพลังทักษะเนี่ยครับ ก็ต่อเมื่อขุนพลฝ่ายตนเองลงมือ ถ้าโทสะต่ำกว่าสี่แต้ม ค่าพลังทักษะจะบวกหนึ่ง ดังนั้นถ้าเกิดขุนพลฝ่ายเราอะครับ ถ้าโทสะเนี่ยสูงกว่าสี่แต้มเนี่ย ค่าพลังทักษะก็จะไม่บวกนะ มันมันใช้ได้กรณีที่โทสะของฝั่งเราอะครับ ขุนพลฝั่งเราอะที่โทสะน้อยกว่าสี่แต้มลงมือถุงจักรวาลจึงมีผลในการบวกโทสะในการบวกพลัง skill หนึ่งแต้มนะ ใช้ดีนะครับ กรณีที่ขุนพลฝั่งเราเนี่ยโทสะไม่พอใช้ มันก็จะทำให้ขุนพลในทีมอะสามารถออกโทสะได้ครับ ออกออกออก skill ได้นะ ก็ดีระดับหนึ่ง เหมาะกับช่วงต้นเกมครับ ต่อมาเทพยุทธอันสุดท้ายครับ เทพยุทธสีส้มอันสุดท้ายคือหินอุดฟ้า หินอุดฟ้าเนี่ยคือ ฟื้นฟู เอช พี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตัวเอกให้ขุนพลฝ่ายตนเองที่มีเลือดน้อยที่สุด สามารถใช้งานได้สนามละหกครั้ง อันนี้เป็นแนวแนว support แนว heal นะ ก็คือให้เป็นเหมือนตัวฟื้นฟูครับ ตัว heal ให้กับขุนพลฝ่ายเราที่มีเลือดน้อยที่สุดนะครับ การออก skill เนี่ยครับจะต้องใช้พลัง skill หกแต้มนะ โดยพลัง skill ได้มาจากทุกครั้งที่ขุนพลฝ่ายศัตรูโจมตีติด critical ต้องติด cri นะ ถ้าไม่ติด cri เนี่ย ค่าทักษะไม่บวกนะ โอเค อันนี้ก็จะค่อนข้างจะใช้งานยากระดับหนึ่งครับ เพราะมันต้องหวังพึ่งศัตรูให้ติด cri นะ โอเค อันนี้คือเทพยุทธสีส้มนะครับ ต่อมาเรามาดูเทพยุทธสีแดงกันครับ ผมจะค่อยๆไล่ไปทีละอันนะครับ อันแรกก็คือตาผนึกสวรรค์ ตาผนึกสวรรค์เนี่ย เป็นเทพยุทธสีแดงที่ผมชอบระดับหนึ่งนะ มันค่อนข้างจะดี ก็คือ skill ก็คือสร้าง damage เวทต่อศัตรูแบบสุ่มสามคนเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตัวละครหลักนะ และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดผนึก ติดปิดผนึกนาน สอง turn และทุกครั้งโจมตีมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขจัดปิดผนึกในแต่ละ turn โดยรวม แล้ว skill ปิดผนึกเนี่ยคืออะไร ปิดผนึกคือเป้าหมายที่ถูกไอ้ปิดผนึกเนี่ยครับจะไม่สามารถลงมือได้นะ อืม ครับ เป็นแนวป่วนครับ ตาผนึกสวรรค์เนี่ย โดยการปล่อย skill ทักษะเนี่ยจะต้องใช้ทักษะ skill เนี่ยบวก สิบสอง แต้ม และทักษะ skill ได้มาจากทุกครั้งหลังขุนพลฝ่ายศัตรูลงมือค่าทักษะจะบวกหนึ่ง ดังนั้นมันมีโอกาสที่ที่จะใช้งานได้เรื่อยๆเลยครับ เพราะว่าเมื่อขุนพลฝ่ายศัตรูลงมือ อันนี้ก็จะบวกหนึ่ง บวกหนึ่งไปเรื่อยๆ มีโอกาสง่ายกว่าหินอุดฟ้าที่มันต้องรอค่าอัตราที่โอกาสที่ของฝั่งศัตรูครับ ธนูยิงตะวันครับ อันนี้ก็เป็นเทพยุทธแดงที่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะ ผมก็ใช้อยู่ครับ ธนูยิงตะวันเนี่ยก็คือ skill ของมันคือสร้าง damage กายภาพ สามร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของพลังโจมตีนายท่าน ก็คือพลังโจมตีของตัวหลักเราอะครับ ใส่ขุนพลฝ่ายศัตรูที่มีเลือดน้อยสุด สามารถใช้งานได้สูงสุด turn ละสองครั้งนะ แล้วการปล่อย skill เนี่ยครับต้องใช้ค่าพลัง skill เนี่ยสี่แต้ม โดยพลัง skill เนี่ยแต้มเนี่ยได้มาจากเมื่อการโจมตีของขุนพล damage ฝ่ายตนเองถูกหลบหลีกค่าพลังทักษะจะบวกหนึ่ง อันนี้ดีนะครับ แต่ว่าการปล่อย skill เนี่ยค่อนข้างจะเก็บแต้มยากหน่อย คือโอกาสออกออก skill ของเทพยุทธธนูยิงตะวันเนี่ยค่อนข้างยากครับ แต่ status พิเศษเนี่ย ที่ผมชอบเนี่ย เนื่องจาก status พิเศษเนี่ยมัน ค่อนข้างดีก็คือ อ่าถ้าเกิดเราหนึ่งดาวนะครับ ก็การโจมตีครั้งนี้จะฮิตแน่นอน ถ้าสองดาวก็คือการโจมตีครั้งนี้จะ critical แน่นอน อันนี้ผมค่อนข้างจะชอบในส่วนของหนึ่งดาวกับสองดาวนี้นะครับ ต่อมาเทพยุทธสีแดงสมุดจิ๋วโจครับ สมุดจิ๋วโจเนี่ย มัน จะใช้แนว ขจัด พวกสถานะควบคุมต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น เหน็บชาเหน็บชาก็พวกเสี่ยวเกี้ยวอ้วนเซี่ยวครับมึนงง ก็พวกโจจูจูกัดเหลียงครับ เย้ยหยันเนี่ยก็คือ พวกอ่าสุนก้วนนะครับ โกลาหลเนี่ยคือพันอัน แล้วก็ แช่แข็งครับ อันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะครับว่า มันมาจากขุนพลตัวไหนนะ เดี๋ยวผมอันนี้เดี๋ยวผมขอหาข้อมูลก่อนนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆทั้งไหนมีข้อมูลนะครับว่าขุนพล ไหนที่มีใส่ skill แช่แข็ง พิมพ์มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วผมขอบคุณมากครับ ครับ สมุดจิวโจครับ ก็จะเน้นในเชิงขจัดสถานะนะครับ โดยขจัดเนี่ยฝ่ายเราได้หนึ่งเป้าหมายนะครับ โดยจะขจัดเป้าหมายที่มีที่ติดสถานะควบคุมมากที่สุดก่อน สามารถใช้งานได้สูงสุด turn ละสองครั้งนะ ซึ่งการปล่อย skill เนี่ยครับจะต้องรวบรวมแต้มเนี่ยทั้งหมดหกแต้ม โดยแต้มได้มาจากเมื่อขุนพลฝั่งเราครับได้รับเอฟเฟกต์ ควบคุมต่างๆนะครับจากขุนพลฝ่ายศัตรู โดยเอฟเฟกต์แต่ละควบคุมแต่ละชนิดนะครับ แต่ละครั้งจะให้ค่าพลังทักษะบวกนะครับ อันนี้เหมาะกับ ทีมเราที่ไปเจอทีมฝั่งศัตรูที่ มี มีเอฟเฟกต์ skill ควบคุมค่อนข้างจะเยอะครับ ก็จะเหมาะกับการใช้สมุดจิวโจ อันนี้ขึ้นอยู่กับทีมฝั่งศัตรูด้วยนะครับ การได้แต้มการการอัพ skill ของสมุดจิวโจเนี่ยครับ ต่อมาเทพยุทธแดงอันสุดท้ายนะครับ ก็คือร่มอนันต์ ร่มอนันต์เนี่ยครับ skill ของมันก็คือจะติดโล่อมตะหนึ่งชิ้น ที่สามารถต้านทานการโจมตีของขุนพล สองครั้ง ให้แก่ทีมตนเองทั้งหมดต่อเนื่องหนึ่ง turn นะครับ ซึ่งโล่อมตะเนี่ยคืออะไร โล่อมตะ เอาไว้สำหรับภูมิคุ้มกันบางอย่างที่ติดเอฟเฟกต์สถานะ debuff จะไม่ได้รับผลกระทบจาก damage โดยตรงและ damage ทางอ้อม นะ ซึ่งโล่อมตะเนี่ยมันจะคล้ายๆตัวนี้ครับ สมุดขุนภาพครับ ตัวนี้ครับ เตียวครับ ดังนั้นโล่ไอโล่อมตะนะครับ มันคือ skill เตียวครับเนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันมาอยู่ในเทพยุทธร่มอนันต์ด้วยครับ ก็คือกรณีที่ร่มอนันต์เนี่ยจะสามารถให้ skill โล่อมตะกับทางทีมเราทั้งหมดนะครับ โดยการปล่อย skill เนี่ยครับ จะต้องใช้ค่าค่าพลัง skill สามแต้มนะ ซึ่งพลัง skill เนี่ยได้ก็ต่อเมื่อเมื่อขุนพลฝ่ายตนเองตายครับ ค่าพลังทักษะก็จะบวกหนึ่ง ดังนั้นร่มอนันต์เนี่ยเหมาะกับทีมเราที่ที่มีลงขุนพลในทีมหลายๆตัวนะ อาจจะหก เจ็ด แปดตัวครับ ถึงจะเหมาะกับการใช้เทพยุทธร่มอนันต์ เพราะถ้าเกิดลงทีมแค่สามหรือสี่ตัวนะครับ โอกาสที่ร่มอนันต์จะออกเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่าฝั่งเราตายหนึ่งคน ทักษะก็บวกหนึ่ง ดังนั้นกว่าจะปล่อย skill เนี่ยมันใช้สามแต้มนะครับ ขุนพลฝั่งเราต้องตายสามตัวครับ ถึงจะปล่อย skill ได้หนึ่งครั้ง ดังนั้นถ้าเกิดทีมสามทีมสี่เนี่ยมันไม่เหมาะครับในการใช้เทพยุทธร่มอนันต์เลยนะ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของเทพยุทธต่อครับ การได้เทพยุทธมานะครับ เมื่อกี้เราได้เทพยุทธตัวกระบี่ชี้ฟ้านะ แล้วเทพยุทธอันอื่นล่ะครับ เราได้มาอย่างไร เทพยุทธอันอื่นเนี่ยเราได้มาอย่างไร เราก็ได้มาจากการกดหลอมรวมตรงนี้ครับ หลอมรวมเทพยุทธ โดยหินเนี่ยครับ มันจะมีอยู่สามสีก็คือ หินแดง หินฟ้าและหินเขียวเนาะ เมื่อกี้เรากดหินแดงไปแล้วครับ อ่า หินฟ้า ทางเกมแจกให้ตอนเริ่มต้นสามอันนะครับ ซึ่งผมจะตุนไว้อยู่ที่เก้าอัน อ่ะ สิบสองอันครับ พูดผิด สิบสองอันครับ นี่ครับ ถ้าเราใช้หินสีแดงนะครับ อัพ มันจะมีโอกาสได้เทพยุทธนี่ครับ กระบี่ชี้ฟ้า กับธนูยิงตะวัน ถ้าเราใช้หินหลอมสีฟ้า มันจะมีโอกาสได้ตาผนึกสวรรค์กับถุงจักรวาล ถ้าเราใช้หินหลอมสีเขียว จะได้สมุดจิ๋วโจครับ แล้วก็หินอุดฟ้า อ้อ มีอันสุดท้ายครับ ที่ผมลืมซื้อ ก็คืออันนี้ครับ ถ้าเราใช้ไม้อะครับสีน้ำตาลเนี่ยในการหลอม มันจะมีโอกาสได้ร่มอนันต์ครับ แล้วก็พวกเทพยุทธสีส้มสามอัน แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้เทพยุทธสีส้มนะ อย่ามาหลอมด้วยไม้เลยครับ เราไปหลอมสีเฉพาะของเราดีกว่า เพราะว่าเราสามารถเจาะจงได้ครับว่าเราอยากจะได้เทพยุทธสีส้มอันไหน อย่างเช่น ถ้าผมอยากได้ถุงจักรวาลนะครับ เราก็เอาสีฟ้าล้วนๆเลยครับ มันจะมีโอกาสได้ในสิ่งที่เราล็อกไว้ก็คือถุงจักรวาลกับตาผนึกสวรรค์นะ โอเคครับ อ่ะ อย่างนั้นนี้ผมอยากได้ ถุงจักรวาลนะ อันนี้หินนำโชคเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดจะใช้เนี่ย มันจะต้องใช้ สามสิบ หยก ในการใช้หินนำโชคหนึ่งก้อนนะ ซึ่งผมไม่ได้อยากใช้ ผมก็ไม่เอาแล้วก็กดตีหลอมได้เลยครับ ซึ่งหินนำโชคครับ ถ้าสำหรับสายเติมนะครับ ก็จะมีหินนำโชคได้ครับ มันจะมีให้แลกในร้านคริสตัลบ่อยๆครับ หรือแม้ก็ใช้หยกเอาครับ โดยทุกครั้งในการใช้ครับ มันจะได้ตัวนี้ครับ ของขวัญนำโชคมาดูกันนะครับ ตัวนี้ครับ ทุกครั้ง ทุกๆครั้งที่เราใช้ตัวหินนำโชคในการล้างหลอมครับ ครบ ห้าสิบ ครั้งมันจะได้หีบนี้ครับ หีบเลือกพัฒนาเทพยุทธ มันก็จะสามารถเลือกวัสดุพัฒนาเทพยุทธได้หนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะได้เศษเทพยุทธสีส้มนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ มันก็จะมีตามกล่องไปเรื่อยๆ โดยกล่องสุดท้ายนะครับ มันจะให้เราเลือกเทพยุทธสีแดงได้หนึ่งชิ้นนะครับ ถ้ากดพันครั้งก็จะได้เทพยุทธสีส้มหนึ่งชิ้น ครับ หลังจากเรากดล้างหลอมแล้วครับ เราก็มาที่อัปเกรดตัวเทพยุทธเรานะครับ โดยเทพยุทธสีส้มครับ มันจะใช้ตัวทรายโลหิต หินกิเลนทอง แล้วก็มุกแก้วครับในการอัพ เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับไปอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพว่าเราหลังจากเรามีเทพยุทธแล้วครับ เราจะอัพความสำเร็จในหน้านี้อย่างไรนะครับ มันจะขึ้นแสดงให้เห็นครับ ครับ มาแล้วครับ อ่า อันนี้เรามาดูเทพยุทธของ ไอ ดี นี้นะครับ ตัวเทพยุทธเนี่ยครับ อันนี้ผมกด อ่า ตัวหินสีแดงนะครับ ก็กดรับเลย อันนี้ได้มุกแก้วนะครับ อ่า ผมลองกดให้อีกที อ่า มุกแก้วเนี่ยครับ มีโอกาสได้ทุกๆหินอยู่แล้ว อ่า สมมุติว่าผมลองเปลี่ยนเป็นสีฟ้าดูนะครับ เนี่ยครับ สีฟ้าก็มีโอกาสได้มุกแก้วอยู่ ครับ กดลองกดไปเรื่อย อ่า นี่ได้เศษตาผนึกสวรรค์นะครับ ลองกดลองดูครับ ผมลองเทสให้ดู อ่า ถ้าหมดเราหมดเราก็มาซื้อครับ อันนี้ขอซื้อไปเลย ครับ อืม ซื้อให้หมดเลย จะได้เทสให้ดูครับ อ่า เนี่ย ถ้าเกิดเราล้างหลอมตัวหินสีฟ้านะครับ ก็จะมีโอกาสได้หยกหงร้องครับ อ่า เราลองมาลองล้างหลอมสีเขียวดูครับ อ่า จะเห็นว่ามุกแก้วเนี่ยเรา เราได้ทุกสีครับ แล้วมันออกค่อนข้างจะบ่อยด้วยมุกแก้วเนี่ย อ่า เนี่ยครับ หินสีเขียวเราจะมีโอกาสได้หินกิเลนทองเนาะ อ่ะ เรามาลองหลอมไม้ให้เห็นกันครับ เนี่ยครับ หินไม้อะครับ เราจะได้โอกาส เราจะได้หินกิเลนทองเนาะ อ่า เราก็ได้เศษ เศษตามนี้เลยครับ ข้างบนเนี่ย มีโอกาสได้รับหมด ครับ แล้วก็ได้มุกแก้วด้วย อ่ะ เรามาสีแดงกันต่อครับ เนี่ย มุกแก้วเนี่ย ผมก็เลยมองว่ามันได้ทุกสีแล้วมันโอกาสได้ง่ายมากเลยครับ ถ้าเรามาดูตัว ตัวเทพยุทธ์ในการอัพนะครับ เนี่ยครับ มุกแก้วผมมีเยอะมากเลย มี สามพัน กว่าชิ้น แล้วเลเวลของเทพยุทธ์เนี่ยครับ มันมีผลอะไรไหม ผมบอกเลยว่ามันมีนะ การอัพเลเวลเนี่ย ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านดูตัวนี้ครับ ตาผนึกสวรรค์กับธนูยิงตะวันนะ ตอนนี้ผมเลเวล สี่สิบหก สี่สิบหก นะครับ ลองมาอัพตัวตาผนึกสวรรค์เนี่ย เวลาเรากดอัปเกรดนะครับ เมื่อเราอัพจากเวล สี่สิบหก ไป สี่สิบเจ็ด เนี่ยครับ พลังโจมตีเราจะบวกแค่ ห้าร้อยหกสิบห้า แต้ม พลังป้องกัน สองแปดสอง พลังป้องกันเวท สองร้อยแปดสิบสอง และ เอช พี เนี่ย เราบวกแค่ สี่พันสองร้อยสี่สิบเอ็ด นะ แต่เพื่อนๆลองมาดูตัว หน้าจอธนูยิงตะวันนะครับ เวลาเราอัพเลเวลนะครับ จะเห็นว่าพลังโจมตีเราอ่ะจะบวกถึง แปดร้อยสี่สิบแปด ป้องกัน ห้าร้อยหกสิบห้า ป้องกันเวทเนี่ย ห้าร้อยหกสิบห้า และ เอช พี เราบวกถึง ห้าพันสามร้อยสอง นะครับ จะเห็นว่าการอัพธนูยิงตะวันเนี่ย มันจะได้ status ตัวละครเนี่ยสูงกว่าตาผนึกสวรรค์นะ ดังนั้นผมก็เลยแนะนำว่าเวลาทุกขั้นอัพเนี่ยครับ ควรจะอัพเลเวลธนูยิงตะวัน หรือถ้าเป็นเทพยุทธสีส้มนะครับ ก็มาอัพนี่ครับกระบี่ชี้ฟ้า กระบี่ชี้ฟ้าเนี่ยผมเลเวล ยี่สิบเอ็ด ไป ยี่สิบสอง เนี่ยพลังโจมตี สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะ แต่เรามาดูตัวถุงจักรวาลครับ ผม ยี่สิบ ไป ยี่สิบเอ็ด นะครับ พลังโจมตีบวกแค่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ การอัพเลเวลเนี่ยผมก็เลยแนะนำว่าควรจะอัพเลเวลกระบี่ชี้ฟ้าหรือธนูยิงตะวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ status ที่ค่อนข้างสูง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยวัสดุอัพเนี่ยครับ มันจะสูงกว่าอีกอันนะครับ อย่างธนูยิงตะวันเนี่ย ผมใช้วัสดุเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด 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 นะ แต่ตาผนึกสวรรค์เนี่ยผมใช้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ อันนี้คือข้อแนะนำนะครับ ว่าการอัพเลเวลเนี่ยควรจะอัพเลเวลธนูยิงตะวันหรือกระบี่ชี้ฟ้าเป็นหลักนะ เพราะว่ามันให้ status ที่สูงกว่าอีกอันนะครับ ต่อมาครับ อันนี้ความสำเร็จครับ ความสำเร็จก็คือเราก็ต้องผ่านด่านแต่ละด่านนะครับ โดยการผ่านด่านนะครับ อ่า ผมมาให้ดูตัวตัวนี้ก็ได้ครับ อันนี้เป็นหินอุดฟ้าครับ มันการจะผ่านด่านเนี่ยก็ต้องมีการอัพเลเวลหินอุดฟ้าครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการปล่อย skill เทพยุทธนะครับ ปล่อยเยอะเราก็จะมีการความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆจนถึง สาม ดาวครับ มันก็จะเต็มแล้วก็ปล่อย skill เทพยุทธ ไม่ใช่ครับ ห้า ดาวถึงจะเต็มครับ แล้วก็ปล่อย skill เทพยุทธสามร้อย ครั้งนะครับ เหมือนกันครับ ตาผนึกสวรรค์ก็เหมือนกัน แต่นั่นแหละครับที่ผมบอกว่าไอ้ธนูยิงตะวันเนี่ย มันมีโอกาสออกยากนะครับ อันนี้ผมยังปล่อย skill ในสนามต่อสู้หนึ่งสนามครบสี่ครั้งเนี่ย ยังปล่อยไม่ถึงสี่ครั้งเลย มันมีโอกาสออกออก skill ค่อนข้างยากครับ มันเพราะว่ามันต้องเน้นให้ให้ติดหลบนะครับ ตามที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านั้นครับ ต่อมาไอ้เทพยุทธเนี่ยครับ เราจะอัพอย่างไร เราจะเอาไปติดตั้งอย่างไรนะครับ เราจะมาติดตั้งตัวที่ตัวละครหลักเรานะ ค่า การติดตั้งตัวละครหลักเนี่ยครับมันจะใช้ค่าเรกิ สูงสุดของค่าเรกิเนี่ยคือ ยี่สิบ แต้ม โดยเทพยุทธ ในการอัพนะครับในการเอาลงเนี่ยมันจะมีตัวระบุอยู่ครับว่า มันจะใช้ค่าเรกิเท่าไหร่บ้าง อย่างตัวอย่างนะครับ ตาผนึกสวรรค์เนี่ยมันใช้ค่าเรกิสี่แต้ม อืมผมมาลงไปเห็นไหมครับค่าเรกิจะเพิ่มเป็นสี่ธนูยิงตะวันครับจะใช้ค่าเรกิห้าแต้มนะครับ อ่าเราติดตั้งเลยครับ มันก็จะเป็น เมื่อกี้มีสี่ ห้าก็เป็นเก้านะครับ แล้วผมก็ใช้สมุดจูโจผมไม่ค่อยได้ใช้ครับเพราะว่า ทีมฝั่งตรงข้ามครับไม่ค่อยมีทีมไหนที่ใช้ ควบคุมเยอะครับ ร่มอนันต์ไม่ได้ใช้เพราะว่าผมเล่นทีมสี่นะครับ ร่มอนันต์เหมาะกับทีมหกหรือทีมแปดครับ ต่อมาครับหินอุดฟ้าหินอุดฟ้าเนี่ยใช้ค่าเรกิสามแต้มนะครับ อ่าใส่ไปเลย กระบี่ชี้ฟ้าใช้ค่าเรกิสี่แต้มนะครับ ก็จะบวกเป็นสิบหก และสุดท้ายที่ผมใช้นะครับก็คือ ถุงจักรวาลครับก็คือค่าเรกิสี่แต้มรวมเป็นยี่สิบ แล้วค่าเรกิได้มาอย่างไรนะครับค่าเรกิเนี่ยได้มาจากการอัพเลเวลครับ โดยตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยค่าเรกิจึงถึงยี่สิบแต้มนะครับ ถ้าเราเริ่มเล่นเนี่ยครับตอนที่เราเลเวลแปดสิบเนี่ย มันจะไม่ถึงยี่สิบแต้มนะ โอเคครับ นี่อ่างเปามีคนในกิลแจกครับ โอเคครับอันนี้คือรีวิวเรื่องของเทพยุทธนะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหน มีคำแนะนำหรือติชมอะไรนะครับสามารถพิมพ์มาใต้ คอมเมนต์ได้เลยครับ และถ้าเกิดทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนช่วยกดไลค์และกดติดตามหรือกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับวันนี้ผมโพนี่ครับขออนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ